สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งหลังเดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2568 ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีใหม่นี้ ชาวราศีกรกฎส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความสุภาพอ่อนโยนเข้ากับคนง่าย และเป็นคนที่มีซิกเซนส์หรือลางสังหรณ์ที่ดี ไพ่ชุดแรก Ace of Pentacles Temperance 10 ไม้เท้า ในช่วงครึ่งหลังมกราคมปี 68 ซึ่งเป็นช่วงเดือนแรกของปีใหม่นี้ ชาวราศีกรกฎก็นับว่าอยู่ในเกณฑ์ชีวิตที่ดี คุณมีความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะขยับขยายกิจการของคุณ ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากเจ้านายหรือคนในครอบครัว คุณมีโอกาสจะได้รับเงินก้อน ซึ่งเป็นเงินส่วนแบ่งผลประโยชน์ผลกำไรเข้ามาแล้วก็อาจจะเป็นเงินตกเบิกหรือว่าเงินโบนัสพิเศษ แต่ว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ยไพ่ได้แสดงออกมาเป็น Temperance ในตำแหน่งที่2เนี่ย คุณมีโอกาสอย่างมากเลยที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานะของการใช้ชีวิตของคุณ การเปลี่ยนที่อยู่อาศัย ซึ่ง The Temperance ปรากฏเนี่ย มันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ชุดที่2 6 เหรียญ The Magician The Moon คุณอยู่ในสภาวะที่หาเงินเข้าได้คล่องมือ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีค่าใช้จ่ายที่ออกได้มากเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของคุณ แต่ก็ยังดีที่ว่ารายจ่ายกับรายรับก็ค่อนข้างจะดูสมดุลกันอยู่ เพราะว่าในมือของคนที่ถือหรือว่าแจกเหรียญเนี่ยเขาจะมีตาชั่งอยู่ ซึ่งตาชั่งมันก็ไม่ได้เอียงไปด้านใด คุณได้ไพ่ The Magician ในตำแหน่งที่ 5 ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีความรู้ความสามารถ มีความปราดเปรื่อง เป็นรูปของคนชุดแดง มี Infinity อยู่บนศีรษะ แล้วก็บนโต๊ะเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของเหรียญถ้วยไม้เท้าดาบวางอยู่ ซึ่งมันก็หมายถึงว่าคนผู้นี้จะอย่างรู้ในความเป็นไปของสรรพสิ่งในโลกเป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามในช่วงครึ่งหลังมกราเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาเครียดๆเข้ามาให้คุณได้ขบคิดบ้าง เพราะว่า The Moon ก็เป็นสัญลักษณ์ของความไม่สบายอกสบายใจ หรือมีความเครียดที่ประดังเข้ามา ชุดที่ 3 2 ดาบ 5 ไม้เท้า และ Eight of Swords ไพ่ได้เตือนให้คุณระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างหนักในเรื่องของกิจการงาน เพราะว่าคุณได้ไพ่2ดาบตำแหน่งที่ 7 ซึ่งเป็นตำแหน่งของปัญหาอุปสรรค แล้วก็ไพ่5ไม้เท้าในตำแหน่งที่ 8 ซึ่งมาพร้อมๆกัน มันก็เหมือนกับจะบ่งบอกว่าคุณจะเจอปัญหาหนักๆที่ทำให้คุณเครียดวิตกกังวลมากในเรื่องของกิจการงาน แต่อย่างไรก็ตามคุณได้ไพ่ Ace of Swords ในตำแหน่งที่ 9 มันสะท้อนออกมาว่าคุณยังนับว่ามีความสามารถ มีความเฉลียวฉลาดและมีสติปัญญาที่จะ เอาชนะฝ่าฟันปัญหานั้นได้ ตำแหน่งที่ 10 Page of Swords ไพ่ใบนี้แสดงว่าคุณยังมีความมุ่งมั่น มีความฮึกเหิม ที่จะลุยกับปัญหาที่มันจะเข้ามาอย่างไม่ค่อยจะ ยี่หละหรือว่าย่นย่อสักเท่าไหร่ แต่ว่าไพ่ก็เหมือนกับติงๆไว้ว่าคุณอาจจะต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดี ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร อย่าไปใจร้อนวู่วามมาก เพราะว่าคุณมีทั้งไพ่ Eight of Swords แล้วก็ Page of Swords ในตำแหน่งที่ 9 และ 10 ซึ่งมันสะท้อนออกมาว่าคุณอาจจะมีความใจร้อนวู่วามหรือว่าบุ่มบาม มันก็อาจทำให้ปัญหาต่างๆมันวุ่นวายไปใหญ่ บางทีคุณอาจจะต้อง ค่อยๆคิด ค่อยๆทำก็คือลดระดับความใจร้อนลงมาบ้าง เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้มันออกไปในทิศทางที่ดี สรุปภาพรวมในช่วงครึ่งเดือนหลัง มกราคมปี 68 สำหรับชาวราศีกรกฎแล้ว ในเรื่องการเงินการทองคุณก็ยังมีหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอย ก็ยังไม่ตึงมือนัก คุณมีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีการโยกย้ายในบางกรณีอาจจะเป็นย้ายที่อยู่อาศัย หรือว่าเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน คุณก็ ยังต้องเผชิญกับสภาวะปวดเศียรเวียนเกล้าในเรื่องของกิจการงานต่างๆที่คุณทำ คนที่ทำงานประจำก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ เพื่อนร่วมงาน อาจจะมีการขัดแย้งเกิดขึ้นสำหรับคนที่ทำมาค้าขายก็อาจจะเจอภาวะการแข่งขันที่มันรุนแรงขึ้นไป แต่ก็เชื่อเถอะว่าความสามารถของคุณน่ะมันจะช่วยให้คุณเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็น แล้วมันสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของเราก็ขอให้ลองพิจารณาดูว่าจะปรับให้มันเกิดประโยชน์ เกิดความสุข แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองกับชีวิตเราอย่างไร สำหรับสิ่งที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมาให้เราระแวดระวัง ก็ลองพิจารณาดูว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะส่งผลกระทบด้านลบต่อเราอย่างไรบ้าง เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงหรือป้องกัน ชีวิตของคนเราก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เปลี่ยนดีเป็นร้าย เปลี่ยนร้ายเป็นดี ซึ่งมันก็สุดแล้วแต่ว่าช่วงใดบุญกุศลจะแสดงผลออกมามากกว่า หรือช่วงใดกรรมเวรหรือเคราะห์กรรมที่สั่งสมมาจะแสดงผลออกมามากกว่า ซึ่งบางเรื่องมันก็เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศล และทานบารมี เพื่อจะได้มาหนุนนำหรือทุเลาเบาบางปัญหาจากเคราะห์กรรมที่จะเข้ามาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เพื่อเป็นทางเลือกในการสวดท่องเสริมสติเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่สนใจพระคาถาเก่าๆ หรือการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปวิดีโอเดิมๆที่ทางช่องได้ลงเอาไว้ และในปี 2568 นี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุข มีความเจริญเจริญกันยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ